นางเอกจีนจากฮ่องกงหลายคนเป็นที่จดจำจากบทบาทในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ในช่วงยุคทองของวงการบันเทิงฮ่องกงในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปัจจุบันหลายคนยังคงทำงานในวงการบันเทิงในขณะที่บางคนเลือกใช้ชีวิตส่วนตัวอย่างสงบต่อไปนี้คือ สิบ นางเอกจีนจากฮ่องกงและชีวิตในปัจจุบันอันดับหนึ่งหลินชิงเสีย ผลงานเด่นจากเรื่องเดชคัมภีร์เทวดาภาคสองและผู้หญิงผมทองฟัดหัวใจให้โลกตะลึงชีวิตปัจจุบันหลินชิงเสียหยุดแสดงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หลังแต่งงานและมีครอบครัวปัจจุบันเธอใช้ชีวิตอย่างสงบในไต้หวันและหันมาเขียนหนังสือรวมถึงทำงานการกุศล อันดับสองจางเหมี่ยนผลงานเด่นจากเรื่องคนเล็กนักเรียนโตและอุ้ยเสี่ยวป้อจอมยุทธเย้ยยุทธจักรภาคหนึ่งชีวิตปัจจุบันหลังออกจากวงการบันเทิงเธอหันมาทำธุรกิจส่วนตัวและสนใจในเรื่องศาสนาปัจจุบันเธอใช้ชีวิตอย่างเงียบๆและไม่ค่อยปรากฏตัวในสื่อ อันดับสามจูอินผลงานเด่นจากเรื่องไซอิ๋วเดี๋ยวลิงเดี๋ยวคนภาคหนึ่งชีวิตปัจจุบันจูอินยังคงทำงานในวงการบันเทิงเป็นครั้งคราวเธอแต่งงานกับนักดนตรีชื่อดังและมีลูกสาวหนึ่งคนปัจจุบันเธอใช้เวลาส่วนใหญ่กับครอบครัว อันดับสี่โมเหวินเวยผลงานเด่นจากเรื่องไซอิ๋วเดี๋ยวลิงเดี๋ยวคนและคนเล็กกุ๊กเทวดาชีวิตปัจจุบันโมเหวินเวยยังคงเป็นนักร้องและนักแสดงที่มีชื่อเสียงเธอออกอัลบั้มเพลงและแสดงในภาพยนตร์เป็นประจำรวมถึงทำงานด้านการกุศล อันดับที่ห้าชิวชูเจินผลงานเด่นจากเรื่องเพชฌฆาตกระสุนเปลือยและอุ้ยเสี่ยวป้อจอมยุทธเย้ยยุทธจักรภาคหนึ่งชีวิตปัจจุบันชิวชูเจินหยุดแสดงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังแต่งงานและมีลูกปัจจุบันเธอใช้ชีวิตอย่างสงบกับครอบครัวในฮ่องกง อันดับที่หกหยวนหยงอี้ผลงานเด่นจากเรื่อง Endless Love และสูตรเด็ดกุ๊กตะหลิวเทวดาชีวิตปัจจุบันหยวนหยงอี้ยังคงทำงานในวงการบันเทิงเธอแสดงในละครโทรทัศน์และภาพยนตร์เป็นประจำรวมถึงร่วมงานกับสามีนักแสดงชื่อดังจางจื้อหลิน อันดับที่เจ็ดหลิวเจียหลิงผลงานเด่นจากเรื่องวันที่หัวใจรักกล้าตัดขอบฟ้าและสองคนสองคมชีวิตปัจจุบันหลิวเจียหลิงยังคงเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงและทำงานในวงการบันเทิงเธอแต่งงานกับนักแสดงชื่อดังเหลียงเฉาเว่ยและยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย